วันนี้ก็ซึ่งตรงกับวันครูแห่งชาติ ของทุกๆปี ดังนั้น โรงเรียนทุกโรงเรียนในชาติก็จะจัดงานไหว้ครู เป็นประเพณี เก่าแก่ดั้งเดิมมาของวัฒนธรรมไทยเรา ก็ไม่ควรจะลืมครู ครูแห่งชาติหรือครูคือแม่พิมพ์ของชาตินั่นเอง วันนี้ก็ได้หยิบยก เรื่องครูนั้นมาบรรยายให้แต่ศิษย์ นักเรียนให้แต่เด็ก ในชาติ ได้สดับรับฟังเรื่องครูคือแม่พิมพ์ของชาติ วันนี้ซึ่งตรงกับวันครูแห่งชาติของทุกๆปี ที่เคยมีมา ก็ได้จัดการบรรยายธรรมเกี่ยวกับเรื่องครูนั้น ให้เด็กนักเรียนรุ่นยุคปัจจุบันนี้ได้สดับรับฟัง การเป็นมาของครูในชาติของครูทุกคนนั้นว่ามีความเหน็ดเหนื่อยลำบาก ต่อเด็กนั้น มาอย่างไรบ้าง ก็ได้หยิบยก เรื่องราวของครูในอดีตมาเล่าให้เด็กนักเรียนในปัจจุบันนี้ ได้สดับรับฟังเพื่อรำลึกถึงครู ที่มีความเหน็ดเหนื่อยมีความลำบาก มีความอดทน เด็กนักเรียน ก็ได้มาอยู่ ที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่เช้า จดเย็น ก็อยู่ในความดูแลของครูทุกท่านทุกคนและครูทุกท่านทุกคนนั้นก็เปรียบเสมือนมารดาบิดาของเด็กนักเรียนนั่นเอง ดังนั้นเด็กทุกคน ก็ต้องมีความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ ต่อผู้ที่เป็นครู ครู คือแม่พิมพ์ของชาติ ครู คือเป็นผู้ให้ความรู้ อ่านออกเขียนได้ รู้อักขระ เริ่มอ่านตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกก็มาจากครูนั่นเอง ครูสอนให้เด็กนักเรียนนั้นเป็นคนดี สอนให้เป็นเด็กนักเรียนนั้นมีความรู้มีความกตัญญูต่อบิดามารดา เรียกว่าบิดามารดานั้นมอบภาระ ให้นักเรียนนั้นมาอยู่กับครูก็คือมอบภาระให้ครูนั้น อบรมเด็กนักเรียน เรียกว่า ครูนั้นเปรียบเสมือนบิดามารดาของเด็กนักเรียนนั่นเอง เรียกว่าเป็นตัวแทนของพ่อแม่ พ่อแม่ก็ได้นำเด็กนักเรียนนั้นมาฝากภาระไว้กับครู ครูก็จึงได้ เป็นบิดามารดา คนที่สองของเด็กนักเรียนดังนั้นเด็กนักเรียนทุกคนก็จะต้องอยู่ในการดูแลของครูตั้งแต่เช้า จนโรงเรียนเลิก ครูมีความเหน็ดเหนื่อย แต่ครูนั้นก็มีความอดทน มีความจงรักภักดีต่อศิษย์ทุกคน เรียกว่าเป็นครูซึ่งเป็น บุคลากรของชาติที่สำคัญ จึงมีคำยกย่องว่าครูคือแม่พิมพ์ของชาตินั่นเอง สมัยอดีตนั้น อาตมาภาพเป็นเด็กนี่ก็มีความภูมิใจ เป็นเด็กเยาวชนอายุ 5-6 ขวบนี่ไปโรงเรียนก็เรามานึกถึงความหลังได้ โรงเรียนนี่ ก็มีนักเรียนอยู่ประมาณร่วม100 กว่าคน สมัยก่อนนั้นก็จะมีพระภิกษุสงฆ์เข้าไปสอนธรรมะร่วมกับครู ช่วงรอบเช้า คุณครูก็จะสอนรอบเช้า พระคุณเจ้าก็จะสอนรอบบ่าย สอนวิชาธรรมะ ในระหว่างตอนเช้านักเรียนจะเข้าแถวนี่ก็จำได้ สมัยก่อนนั้นเขาก็จะนิยมเปิดเพลงแม่พิมพ์ของชาติ คือเพลงของคุณครูวงจันทร์ไพโรจน์ในสมัยก่อนนั้นก็ฟังแล้วก็ประทับใจ เพราะเพลงของครูวงจันทร์ไพโรจน์นี้ เป็นเพลงเกี่ยวกับครูโดยตรง เป็นครูของชาติ เนื้อหาสาระของเพลงนั้นฟังแล้วก็มีคุณค่ามหาศาล ทำให้ชีวิตของครูเนี่ยรุ่งเรืองขึ้นในสมัยอดีตนั้น เป็นเด็กนักเรียนเข้าแถวนี่ครูประจำโรงเรียนนะครูประจำชั้นเขาก็จะเปิดเพลงแม่พิมพ์ของชาติ เพลงของครูวงจันทร์ไพโรจน์ นักเรียนก็จะยืนฟังเพลง แล้วครูก็เคาะระฆังเข้าแถว เคารพธงชาติเสร็จก็ สวดมนต์ไหว้พระ ก็พระคุณเจ้าพระภิกษุในสมัยนั้นก็มีบทบาท สำคัญในด้านการสอนวิชาธรรมะครูก็ ไปกราบนิมนต์ พระคุณเจ้า มาสอนวิชาธรรมะให้แต่นักเรียนในสมัยอดีตนั้นให้มีความรู้ในด้านพระพุทธศาสนา จะเห็นได้ว่าในสมัยอดีตนั้นโรงเรียนกับวัดนี้ของคู่กัน วัดทุกวัดโรงเรียนทุกโรงเรียนก็จะมีพระคุณเจ้าเนี่ยไปอบรมไปสอนนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมป.1 ถึงป.4 ในสมัยก่อนนั้นอาตมาภาพก็เรียนจบแค่ป.4 ครูก็ ในโรงเรียนนั้นก็จะมีอยู่ 2-3 ท่านด้วยกัน ดังนั้นชีวิตของครูเนี่ยลำบากในอดีตนั้นก็ กลับบ้านไม่ทัน ครูก็ไม่ค่อยจะมีรถส่วนตัวเหมือนกับปัจจุบันนี้ ไปสอนนักเรียนก็ขึ้นรถประจำทางขึ้นรถโดยสาร ขึ้นรถโดยสารประจำทาง ลงรถเสร็จก็ยังไม่ถึงโรงเรียนหรอกก็ต้องเดินจากโรงเรียนมาอีก3 กิโล ตั้งแต่ลำตะคองถึงในหมู่บ้าน3 กิโล อาตมาภาพนี่ก็จำได้ ก็มีครูโดยมากกลับบ้านไม่ทันในสมัยโน้นก็ต้องอาศัยโรงเรียน อาศัยวัดเป็นที่พึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้น ดังนั้นอาตมาภาพนี่ก็จึง มารำลึกถึงครู ครูนั้นให้ความรู้แต่เด็กนักเรียน ให้ปัญญา และ ครูยังสอนเด็กนักเรียนนั้นให้เป็นคนดี ไม่มีครูผู้ใดที่จะมาสอนเด็กนักเรียนให้เป็นคนเกเรไม่มีครูสอนเด็กนักเรียนให้รู้คุณบิดามารดา ให้รู้จักอ่านหนังสือมีความรู้มีวิชา ดังนั้นเรา อ่านออกเขียนได้มีความรู้ได้ดิบได้ดีมานี่เราก็มาจากครู เด็กนักเรียนจะเรียนเป็นหมอจะเรียนเป็นตำรวจก็มาจากครูถ้าไม่มีครูเราก็ไม่สามารถที่เราจะ ศึกษาเราเรียน เป็นหมอได้เป็นแพทย์ได้เป็นพยาบาลได้ดังนั้นเราก็ควร รำลึกนึกถึงครู คือแม่พิมพ์ของชาตินั่นเอง ดังนั้นจึงได้หยิบยกเรื่องราวของครูในอดีตนั้นมาพรรณนา บรรยายให้ เด็กนักเรียนรุ่นหลังนี้ หรือเด็กนักเรียนรุ่นปัจจุบันนี้ได้สดับรับฟังความลำบากของครูในอดีตนั้นเป็นมาอย่างไร ดังนั้นก็ไม่ค่อยจะมี บุคคลที่จะ หยิบยกเรื่องราวของครูนั้น มาบรรยายให้เด็กนักเรียนนั้นได้สดับรับฟัง การเป็นมาชีวิตของครูในอดีตนั้น มีความทุกข์ลำบากอย่างไร ครูปัจจุบันนี้ กับครูในอดีตนั้น ต่างกันอย่างไรอาตมาภาพก็จึงได้หยิบยก เรื่องราวของครูในอดีตนั้น มาบรรยายให้เด็กรุ่นหลังนี้ได้ฟัง ครูในสมัยก่อนนั้น ก็ ลำบาก ชีวิตการเป็นครู ในครูในหมู่บ้านกันดารในสมัยที่อาตมาภาพนั้นเป็นเยาวชน ตัวเล็กๆ ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนก็ห่อข้าวไปกินกับครู ครูในอดีตนั้นก็ โดยมากจะเดินจากบ้านเนี่ยไปโรงเรียน บางทีก็ขึ้นรถโดยสารประจำทาง สมัยก่อนอาตมาภาพก็เป็นคนลำตะคอง ชาวอำเภอสีคิ้ว ครูก็อยู่ที่โคราช นั่งรถโดยสารประจำทางมาลงที่คลองไผ่ แล้วก็เดินทางจากคลองไผ่ระยะทาง3 กิโลมาถึงโรงเรียนก็9 โมงเช้า บางวันกลับไม่ทันก็อาศัยหลวงตาอาศัยวัดที่อยู่โรงเรียนนั้นนอน ดังนั้นก็ มา ได้ฟังเพลงของครูวงจันทร์ไพโรจน์ เพลงแม่พิมพ์ของชาตินี้ ก็ทำให้นึกถึงความหลังอดีตที่ผ่านมา50 ปีก่อนโน้น ก็ได้พรรณนาบรรยาย นึกถึงความหลังก็เอามาเล่า เรื่องครูนี้ให้แก่เด็กนักเรียนในสมัยปัจจุบันนี้ได้ สดับรับฟังเด็กจะได้มีความกตัญญูรู้คุณ ของครูนั่นเอง ดังนั้นเรื่องครูนี้ก็ไม่ค่อยจะมีใครหยิบยกขึ้นมาบรรยาย ให้เด็กนักเรียน รุ่นยุคปัจจุบันนี้ได้สดับรับฟัง ว่าความเป็นครูนั้นมีความกตัญญู ต่อแผ่นดินต่อชาติ มาอย่างไร ครูมีความจงรัก ต่อเด็ก หรือต่อศิษย์ ได้รับภาระ จากบิดามารดา เรียกว่าเป็นตัวแทนของบิดามารดา ของเด็กนั้น เอง ครูก็จึงได้รับหน้าที่การสอนเด็กนักเรียน ไม่มีครูผู้ใดที่จะสอนเด็กนักเรียนแล้ว ไม่หวังให้เด็กนักเรียนนั้นมีความรู้ สอนเด็กไปก็เพื่อให้เด็กนั้นมีความรู้มีความกตัญญู รู้คุณรู้ภาษา รู้อักขระ หนังสือ กอเอ๋ยกอไก่ เมื่ออ่านออกแล้วก็สะกดอ่านเป็นตัวเป็นคำดังนั้นครูมีคุณประโยชน์มหาศาล กับเด็ก และชาติมาอย่างสูงพอสมควร จึงได้หยิบยกเรื่อง